ปลามันตื่นน้ำมันบกแห้งอุ้ย
โอ้
พี่น้อง
เอาโดย อุ้ยพี่น้อง
ปลาบักหน้าใหญ่
พี่น้อง
ปลาบักหน้า
ใส่ดูใส่ดู พี่น้องปลาออกหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้องได้ปลาบักหน้า โอ้ยพี่น้องขมวนแท้ ว่าสิทายยาวทางพุ่นทางพุ่นกับป่าบ่เขาอุ้ยนั่นมันหยังล่ะมีแล้วโอ้ยพี่โดย
พี่น้อง
อุ้ยพี่น้องโดโด
โอ้ยสะโดหยังคือแดงจังคืงจังซั่น
โดยังคือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องอุ้ยโดเป็นตาย่านแท้ ลูกโด เอาคือเป็นตาย่าน <laughs> ตกใจเบิดวันไปยังแดงจึ้งครึ่ง เขามาอีกแล้วเป็นหยังเขามาอุ้ยนั่นเดได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยแต่ว่าปลาตองบ่เอาเด้อ พี่น้องแต่ว่าเขาหลายๆ ปลาอีหยังเนี่ย ปลาเล่นไฟ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่ อันทางวังยาวหนองแกงเนาะพี่น้องเนาะน้ำลงเด้เดี๋ยวนี้แต่ว่าพากันมาค่ำเด้พี่น้อง กลัวสิเลี้ยวแล้วเวียกแล้วงาน <laughs> พากันมาค่ำจักสิถ่ายได้โดนปานใดเด้พี่น้อง อาจสิแบบว่าถ่ายยาวเนาะพี่น้องบ่แม่นถ่ายตัดคือเก่า <laughs> เอาแบบว่าให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเลยเนาะแต่บ่รู้สิได้ปลาบ่ได้ปลาเด้พี่น้อง อุปกรณ์เอามากะ ด่าง2เส้นพี่น้องกับ8ศอกแต่ว่าด่างอัน ขา8ศอกมีปัญหาเด้พี่น้องเพราะว่ามันไปกองาไผ่หัก ตาบมากพี่น้อง โอเคครับมากับทีมงานเราทีมงานกำลังใส่
สวัสดีครับ
ละอันขาตาบคุณพี่น้อง <laughs> ที่ผมว่ามันไปกองาไผ่มันหักพี่น้อง ก็เลยพากันตาบจักสิจั่งใดเด้นี่ เอาโอเคเดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานนะครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนยกเลยครับพี่น้อง ลงมาเลิกๆเด้ โย่ ปลาหยังคุยอุ้ยบ่แม่นปลาจอก
ตกใจตกใจ
เอาพี่น้องคือหมานแท้อุ้ยแต่ว่าคำมันติดตรงมันคำนี่แหละนี่
เหลืออยู่สัก
ถ่ายยาวๆเลยพี่น้อง
4-5 บาท
เอาฟ้าของก็จะมี
ปลากำลังกอดพี่น้องอุ้ย
โดดออกไปใช่ล่ะ
อุ้ย อุ้ย
เอาขอดอีหลีได้ละบ่ได้บ่เล่นเด้นี่ เอาปลาจอกคือหลายแท้
ปลากำลังขอดพี่น้อง
ปลาอีกปลาหนึ่งปลาอีหยังนะ ปลาสูดปลากระสูบจูดปลาซอยปลาซอย คุยล่ามหน่อย
แล้วเอาห้อง
เอาพุ่นแม่ปลาบ่อนแม่เอาอีหยังคือสิโพดแท้
ว่อนเขาต้องอย่างนี้พี่น้อง ปลามันตื่นน้ำมันบกแห้งอุ้ย
โอ้
พี่น้อง
เอาโดย อุ้ยพี่น้อง
ปลาบักหน้าใหญ่
พี่น้อง
ปลาบักหน้า
ใส่ดูใส่ดู พี่น้องปลาออกหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้องได้ปลาบักหน้า โอ้ยพี่น้องขมวนแท้ ม่วนมากเลย เอาแม่นหยังเขาเจ้าคือแล่น
จะพูดเลย
เออ
แค่นี้เหรอ อ๋อแล้วถ่ายรูป sunset
โอ้เขาเจ้ามาเซลฟีโอ้ยว่ามันอิหยังตกใจเบิด ว่าผู้ใดเป็นอิหยัง
มาถ่ายรูป sunset พี่น้อง
Sunset Go อ๋ออิหยังคือสิฟ้าวแท้แล่นอีหลีเดะเป็นอิหยังกันพี่น้อง เออเขาเจ้าฟ้าวนำอันนี้เนาะเราผัดฟ้าวนำสะดุ้งแม่นคนละฟ้าวเนาะ
ไปจอฟ้าน้ำแสง
เออเราล่ะฟ้าวนำสะดุ้งฟ้าวนำปลา ฟ้าวคนละฟ้าวพี่น้อง
อุ้ยน้ำมันให้ไหลมาพี่น้อง
หมดละมั้งเห็นบ่น่ะ
บ่น้ำมันไหลมาพุ่นพุ่นเห็นบ่ปลาพุ่น ฮะ
น้ำมันไหลมาไสคือบ่เห็นไหลมา
น้ำมันไหลมาจั่งซี้ปลาก็มานำ
ไสล่ะมันคือบ่เห็นไหลมา
ไหลอยู่หันก็ไหลเด้
โอ้ปลามันมานำน้ำ
เออ พุ่นพุ่นพุ่น้อุ้ยพี่น้อง
อุ ย
อืม
โอ้ยมาค่ำ เฮ็ดจั่งใดน้อมื้ออื่นเช้ามาแต่เช้าบ่หนิโอ้ยเช้าก็บ่แล่นอีกล่ะ
มันมาค่ำโพด
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นต้องมาบ่ายสามบ่ายสี่เนาะรึจั่งใด
มันมาค่ำโพด
เด้เรนไฟมาแล้วพี่น้องเรนไฟ
มันมาค่ำโพดพี่น้อง
ก็เวียกหลายเนาะ
คุณแม่ปลาแหมเฮ็ดอดๆอยู่แหมคุณแม่ปลา อยากเอาลงหม้องหั้นเดะ คุณแหม
เออฟ้าวยกฟ้าวไปไม้ใหม่ <laughs>
มันก็ได้อยู่เนาะ
โอ้โดย พี่น้องได้อยู่อุ้ย จอก จอกกระเรน จอกกระเรนไฟ
มันก็ได้อยู่เนาะ
มันค่อนข้างหยังวะหันโอ้คือลงหม้องเก่าวะ
อีก3 บาทเอ้า แต่ว่าจะไปหม้องใหม่
ยกยาวโลดอันเราต้องไปไม้ใหม่เราต้องถ่ายไม้ใหม่เลย ยกยาวโลดหม้องนี้นะ
โอ้ย
เอาไปขึ้นไปจักหน่อยบ่ปรากฏเด้นี่คันแรงๆปรากฏเนาะ
จั่งใดนี่ มันคือ
เอาอีกบ่
เปิด โอ้โฮ
คือบ่รอให้น้ำมันมาซะก่อนเออรอให้น้ำมันมาซะก่อน
นั่นๆๆๆๆ
ใส่ละหมูทอด <laughs>
เว้าไป มันบ่คือหม้องเลิกๆเนาะ
เอาไปใกล้ๆหม้องปากท่อปากอ่าวกันน่ะเป็นจั่งใด
เดี๋ยวๆๆ อืม หม้องเมื่อกี้น่ะถูกบ่ อุ๊ยเป็นไง ลองไปบ่เรา
เอาไปใกล้ๆปากนี่ซื่อๆ เอานี่ละล้อๆนี่อุ้ย เอาละเอาละปลาละอุ้ยค้ำหัวปลาละบัดนี้ตาย <laughs> ซักหัวปลาเด้นั่นน่ะ
ปานนั้นอยู่บ่หม้องหั้นอยู่บ่ถือบ่
มองนี่ล่ะเป็นตาถือนะ เป็นแต่เอาเหือเอาหยังมาลงมาสั่นเอาปลา
นั่นแหล้ว
นี่มันมานี่ล่ะหุ้ย
ลองอยู่บ่
เอาเหือเอาหยังมาสั่นเอาปลาหมูทองมา เอาลงไปทางพุ่นน่ะนะ แล้วแต่มันไปติดกับอีหยังเฮ็ดจั่งใด
บ่ซั้นเราไปพู้นซะมันสิคักซะ
ไปต่ออีกหม้องหนึ่งเลยบ่
อือๆๆ
เอาโอเคไป บาทหนึ่งเอา
จ้ะ
ยับมาอีกทางหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาคือน้ำคือลงคักแท้ก็ดีแล้วล่ะ <laughs> ลง
สะดุ้งบ่แก่อยู่นี่
หน่วยบ่แก่อุ้ยปลาบอนบ่แก่ปลาสิเข้าติ ว่าสิทายยาวทางพุ่นทางพุ่นกับปลาบ่เข้าอุ้ยนั่นมันหยังล่ะมีแล้วโอ้ยพี่โยย
พี่น้อง
อุ้ยพี่น้องโดโด
โอ๊ยสะโดหยังคือแดงจั่งครึ่งจั่งซั้น
โดหยังคือเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องอุ้ยโดเป็นตาย้านแท้ ลูกโด เอาคือเป็นตาย้าน <laughs> ตกใจเบิดว่ามันปลาหยังแดงจึ่งครึ่ง
แน่พี่น้อง
ปลาโดบ่
แดงจึ่งครึ่งอยู่ ปลาโดก็ได้
อันคันแดงจั่งซี้มันต้องเป็นฝูงเดะมันคือบ่มาเป็นฝูง ถูกกินเบิดแล้วบ่
มันบ่แก่สะดุ้ง
อิหยังล่ะรึสิกินปลาโดได้คันบ่แม่นคน เอ้าแม่นหยังล่ะฟอดวืบๆขึ้นมา อุ้ยแม่นหยังล่ะพี่น้องอุ้ยโยๆนางงามมาแล้ว พี่น้อง โอ้ยน่าสิมาแต่แรกๆพากันอยู่แต่ทางอั่นสะพาน ก็เลยมาต่อหม้องนี้ เข้าดีตั่วล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าลงไปพู้นเรา <laughs> มื้ออื่น
มื้ออื่นน้ำก็สิบกลง
<laughs> เออน้ำก็สิบกก็ลงไปอีกให้พี่น้องเบิ่งลงไปลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าหม้องนี้มันเข้าดีพี่น้อง
มันหอม มันหอม
อืม ปลามันลงไสบ่ได้แล้วมันลงจากทุ่งนาก็สิลงนี่แหล้วนี่
อุ๊ย
ตูมตามสนามตูมเด้อล่ะโอ้บ่ปานใด ซิวอาวว้ายพี่น้องได้ซิวอาวตั้งสองตัว
ซิวอาว
ซิวอาวก็เล่นไฟ
โอ้ยอยากไปฝึกใหม่แล้ว <laughs> แต่มัน <laughs> ย้านมันตื่นอีกคือ ว่า
ป๊าดเบิ่ง
พู้นไปอยู่ทางพู้นมันสิดังคัก
เออ อู้ยพู้น อุ้ยมาพี่อู้ยพี่น้องปลาบ่อนเต็มเลย เอาปลาคือบ่อนหลายแท้ ลองมาแต่เช้าเบิ่งเป็นหยังมื้ออื่นสิเป็นจั่งใดวะพี่น้อง
ลองมาแต่เช้าเบิ่ง
เออลองมาเบิ่งเป็นหยังอู้ยพู้นน่ะปลาบ่อนอีกแล้วเข้าบ่นี่ต้องเข้าแท้ๆล่ะปลาบ่อนปานนี้ เข้าบ่โอ้ยคือบ่ค่อยเข้าวะ
มันบ่แกบเฮ็ดจั่งใดมันสิแกบยุ่มสะดุ้งลงอีกบ่
อย่าลงไปดิอย่าลงไปดิ
สะดุ้งมันใหญ่กว่าคลองแหมพี่น้อง
ลงไป ได้อยู่บ่ คันลงไปก็ส่ำไล่ปลาแหมบ่อยากลงแหมพู้นน่ะอู้ปลาหลายคักพู้นแหมพู้นแหมอู้ย เฮ็ดจั่งใดสิเอาปลาในอุ้มได้ พี่น้องปลาในอุ้มเต็มเลยพู้นน่ะเห็นน่ะ สิมาเข้าให้บ่ล่ะ บ่แกบว่าติ
มันบ่แกบ
เลนไฟ เลนไฟกับอิหยัง
สร้อย
สร้อย
ปลาเลนไฟนี่หลายคัก พู้นน่ะ
มื้ออื่นน่ะมาพอดีเลย คือจั่งมันบ่แกบนี่ล่ะ
บ่แกบบ่แกบ เสียงของสะดุ้งบ่แกบมันต้องยุ่มลงอีก พู้น
บ่อนอยู่ใกล้ๆหนึ่งยังวะ เดี๋ยวมันก็สิหลงเข้ามาปลาบักหน้าใหญ่ นั่นนั่นพี่น้องเรนไฟ
เลนไฟเลนไฟ เลนไฟใหญ่
เอาแม่นี่สิเอานี่แม่ เอานี่มัน
ยุ่มสะดุ้งลงอีกแล้ว
บัดทีนี้ก่อนเมียเราก็ต้องเอานี่ขึ้นไปเทิงพู้นอีก เก็บตอนก่อนเมียมื้ออื่นจะมายกเลย เพราะว่าคันเรามารื้อปลาแล่นหนีหมด ลองใส่เบิ่งพี่
ใส่มานี่ล่ะ
เออครับลองเบิ่งมันแล่นนำนี่ล่ะปลาเนาะ นำมาใส่ด่างพี่น้อง <laughs> อ้ายเลามาใส่อั่น มอง เอาแล้วไล่ปลามาให้นั่นเห็นบ่ <laughs> โอ้โย่พี่น้องโอ้ยเลนไฟบ่ขาดสาย
ก็สิมื้ออื่นเขาเจ้ามาใส่ซะ <laughs> มาใส่ดังซะ
จะมาเบิ่งไปบ่ใส่เราก็ไปทางอื่นตั่วหม้องเยอะยกมันเยอะแยะ พู้นทางหน้าแม่ใหญ่ออ แฮ่งหลาย อุ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปื๊ดปลาสร้อยตัวนี้แหมมันคักแท้พี่น้องปลาสร้อยตัวนี้คักแท้เดะ
ปลาสร้อยใหญ่
โดดโด่งเด่งโด่งเด่งเดะ ว่ามันมา10ตัวแต่แท้มีตัวเดียว สุดยอดปลาสร้อย
ลองหยับไปอีกบ่
เอาเนี่ย
จั่งใด
มันสิไล่ปลาแหมก็เคยลองแล้วเที่ยนึง โอ้เลิกแท้ปื๊ดพู้นน่ะเบิ่งเลาลงเพียงเลาลงเพียงเอิกเราเลย มา อู้ยปลาหลายๆ ตื่นปลา เอาโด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 
แม่นหยัง อีโด
โด
อีโดอยู่ข้างในพี่น้อง
โดอีกแล้ว
โดยโดแดงจึ่งครึ่ง
เอาโดโดใส่เดียวกันเลยแดงจึ่งครึ่งพี่น้อง
โอ้ตาย้านคัก
โอ้นั่นเด้ตัวหนึ่งเอามาแน่น่ะ
อีแยงบ่ล่ะ
ปลาหยังนั่นซิวอ้าว
อีแยง
เหรอ ปลากระแยงพี่น้อง
อ๋อ
คือบ่คาไว้หั่นล่ะคือจั่งใด ปลากระแยงคาสะดุ้ง
คาไว้หั้นล่ะพี่น้อง เอายาก
มันบ่หลุดดอกปลากระแยงมันคาเงี่ยงมัน บื้อ
อีโดพันธุ์ใดอยู่
กระโดนี่แหละแต่มันทันได้ใหญ่ปานใดอยู่
โอ้แดงจึ่งครึ่งเลย
อุ้ย ปื๊ด แม่มันหรือเปล่า
จักแหล้ว
สะออนปลาเด้อนี่ เอาอีกวะ นั่นนั่นนั่นพี่น้องปลากดบาดนี้ ว่าหันกระแยงบาดนี้ปลากดแล้ว โอ้ จั่งใดสิเอาลงได้เนาะบัดนี้มาแล้วมาแล้ว
ค่ายคือเก่า
กดหรือกระแยงวะ
กะแยง ค่ายคือเก่า
ตักเอาซุมนี้ก่อนนี่เอา
ค่ายคือเก่าพี่น้องสองตัวเลย
บ่มันลงมาได้อยู่ตัวนี้
เอาไว้หั้นล่ะ มันสิบ่ทัน
โอ้ย
สิค่ำก่อน
มันสิมืดก่อนติ ลองมายกตอนเช้าเบิ่งเนาะสิเป็นจั่งใดเนาะ
มันสิทันได้แล่นไป
ซิวอ้าว เอาปลากดเสียล่ะเห็นบ่น่ะ
เออ
ซิวอ้าวก็เสีย
แล่นไปเลยบ่
เล่นไฟ เอาตักเอาแน่น่ะเล่นไฟน่ะ
เออช่างมันเถอะ
โอ้ยเสียดายปลากดตัวนั้นเด้พี่น้องโอ้ปลากดหรือปลากระแยงบ่ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นจักหน่อยอยู่เดะ ตัวหนึ่งไปจ้อยพี่น้อง ปลาด่างแล้วจักเส้น <laughs> ปลาอิหยังวะเจ้าจั่งสิได้
มันน่ะใส่ยามนี้ขี้กะเตอะหลาย ใส่ด่าง
เขาเจ้าก็สิรู้จักเวลาใส่ล่ะเขาเจ้าจั่งสิใส่
ขี้กะเตอะหลายบักคัก เอ้า
ปลากระแยงออกปลากระแยงออกก่อน
ปลาคืออยู่แต่พู้นวะ
อีกตัวหนึ่ง
พี่น้อง
อีกตัวหนึ่งเฮีย
ย้านปักมือเลย
เหลือตัวเดียวที่จริงที่สองตัวพี่น้อง <laughs> ตัวหนึ่ง
เอ๊ะ นั่น
<laughs> ฟังมือวะ
อืม อืม
ไม่เป็นแต่ด่างขาดแต่ดังปวดบนหนึ่งแมนละเด้หัน หูโซโวอยู่ <laughs>
สิแม่นตั่ว
เออ
ปล่อยปลา อุ๊ย โอ๊ย เป็นเรื่องปกติพี่น้องเอ้ย เรื่องปล่อยปลานี่
อุ้ยมาพี่ โอ้
อู้ย บ่ได้ซ้ำ
สองตัวนะ
เออ
อุ้ยพี่น้อง ปลาบักหน้าใหญ่สองตัวโดดออกแม่ อุ้ยสะอ่อนเว้ย
บ่ได้เลย
อุตส่าห์นิ่งๆเพิ่นเข้ามาแล้วแม่ อุ้ยนิ่งจนว่าอู้สองตัวเลยเมื่อกี้นี่ อุ้ยสะอ่อน ปลาคือหลายแท้คุณน่ะ
พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำตัวใหญ่
เอาเบ็ดมาสิปรากฏได้เลยนี่เสือบ่ แต่มันสิค่าอุ้มค่าหยังบ่ล่ะฮะ
ค่าล่ะเนาะ
เขามาอีกแล้วเป็นหยังเขาอุ้นอันเดได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยแต่ว่าปลาตองบ่เอาเด้อ พี่น้องแต่ว่าเขาหลายๆ ปลาอีหยังเนี่ย ปลาเล่นไฟ นั่นตัวหนึ่งทั้งนั้นอุ้ยบ่เป็นตัวนั้น
กะแยง
บ่เป็นตัวหักเงียงนั่นบ่
เออ สิแม่นบ่
จังปล่อยที่หลัง ปลาตองน้อยสิปล่อยอยู่ดอกพี่น้องบ่เอาไว้เด้ ค่าเงียงปลากระแยงตัวนั้นแน่เลย
อืม บ่แก่
ใส่ดูปลาตองตัวนั้น ปล่อยไปทางใดแล้วบัดนี้ โยนเข้าป่าทางพี่ได้บ่ผมก็สิไปบอกหมู่อีกบ่
เออ <laughs> แต่มันโอ้ เอ้าไปทางผิด โอ๊ย
ปลาตองน้อยพี่ ได้แต่พวกปลาเล่นไฟ ปลาใหญ่บางหันกันนั่นอยู่แห่งโดดออกบ่ทันมัน มีแต่ปลาเล่นไฟ นี่เอาไหมหน่อยไหม เสียดายปลาบักหน้าสองตัวนั้นเว้ย ตำสะดุ้งโดดออกไวบัดหนึ่งเนาะโอ้นั่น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  ปลาสอยแน่ๆเลย
โอ้ปลาสร้อย
โดดจั่งซี้นี่ปลาสอยอีหลีเด้อพี่น้อง
ปลาสร้อยพี่น้อง ดิ้นโด่งๆ
โดด คักโดดแน่นี่มันปลาสอยล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ตาย บ่แกบพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าโดดแห้งๆสูงๆนี่ปลาสูด <laughs> ปลาสอยนี่โพงพาง มันหยังล่ะพี่น้องมันหยังล่ะพี่น้อง สอยอีกแล้ว
ใส่อุ๊ยพี่ล่ามหรือเปล่าพี่ล่าม
คุยล่ามบ่ จัก
พี่น้อง
เดี๋ยวไกลๆนี่มองว่าสอยไว้ก่อน ไกลๆจั่งสิรู้ว่าคุยล่าม คุยล่ามนี่เป็น จ่อยๆเพรียวๆหุ่นคือนางงามนี่ดอกคุยล่าม
ปลา เป็นวนๆอยู่ เห็นบ่
บ่เข้าดอก
เห็นบ่พี่น้อง
อย่ามาว่ามันบ่มีทางเข้าดอก ซุมหมู่นี้มันหัวดีคือหยังนั่น
นั่น นั่น นั่นนั่น
นั่นเห็นบ่ โอ้ได้อยู่
ปลาบักหน้า
ปลาบักนาน้อย
ตะเพียนบ่แม่น
บ่ที่จริงไซมันบ่แม่นไซนี้พี่น้อง
ม่วนแรงเลย
แต่ว่าได้ส่ำนี้ก็เอาบ่ได้เหี้ยดอกว่า นะพี่ มื้อเช้าสิมาแต่เช้าอยู่ดอกโอเค
มื้ออื่นก็สิลงอีก สองคืน
เอาแม่นหยังสะดุ้งคือยวดบัดหนึ่ง
เอ้า มันของมันของ
ปลาเล่นไฟ
กะแยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่กะแยงอยู่ไสเอาอีกแล้วบ่
พู้น เอาไว้ก่อน
ออกเด้คันก็เอาไว้ก่อนน่ะเอาตัวนี้แล้วนี่นี่กิ้งลงมานี่ไหม
ช่างมัน ออกก็ออก
ไปแปง ออกได้ก็ออกโลดสิบ่ ค่ำล่ะเห็นบ่คราวเดียวนะ พี่น้องเริ่มสิเหลียวบ่เห็นแล้วเด้พี่น้อง เราได้ปลาแล้วคราวเดียว โอ้ยสุดยอดบ่เราใส่ด่างมาหั่นเราได้ปลาแล้วไปป่นใส่น้ำหลายๆพ่อใหญ่อู้ย แม่ อู้ย
โอ้ย
แฮ่งค่ำแฮ่งบ่อนดีมาเข้าจักตัวแหน่
ไก่สะดุ้งครับ อุ๊ยอุ๊ย
นี่เด้นี่เด้
อิหยังอิหยัง
โอ
เว้ย
้ยนางเดิด
ทำให้ตื่นเต้นไป
จวบจับจวบจับคือแท้
เออ พู้นน่ะ อยากได้เด้
มื้ออื่นเช้าได้แน่ๆอีหลี
สะดุ้ง6 ศอกบ่ลงได้อยู่ น้อยน้อยจั่งซี้
<laughs> มันมีบ่อยู่เรือนบ่มันมีบ่ส่ำนั้นล่ะ
เอาอีหลี นี่
6 ศอก
6 ศอกนี่นะ
จักเซนหั้นน่ะนั่นเด้นั่นเด้เป็นจั่งใดบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้พี่น้องมาเป็นฝูงเป็นจั่งใดบัดนี้พี่น้องเป็นจั่งใดอุ๊ย
2 เซน ยายเฮ็ดบ่เป็น
เหี่ย
เหี้ยตัวมันขาด มันขาดพี่น้อง ดึงปลากระแยงมา
คือบ่อั่นซ่อมแหน่เดี๋ยวสิซ่อมอยู่ดอกพี่น้องมันหลายเอาไปง้างอยู่เรือนซ่อม มันหลายเกินน่ะแหมหม้องขาดมันน่ะหลายแท้เดะพี่น้องคันซ่อมซ่อมหลายแท้เดะ
เดี๋ยว
เข้าบ่โอ้ยตัวเดียวลอยรูๆมา
มันบ่แกบ
สิได้อีกจัก2 บาทอยู่เดะนี่
มันต้องเอามีดมาถางดีดี เอามีดบึออก มื้ออื่นเอามีดมาฟันโลด
บะคันเฮ็ดก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้มื้ออื่นก็มายกแหมบ่แม่นสิมาเฮ็ดมื้ออื่นเดะมื้ออื่นก็คือบ่ได้ยกเลยแหล้ว
โอ๊ย มันก็มาคือเก่า นี่ฟันแต่หม้องนี้ออก หม้องหั้นก็อย่าไปยุ่งแล้วเนาะ หม้องปลามันอยู่ ยุ่งแต่หม้องนี้ก็พอ
อิหยังฟอดอิหยังขึ้นมากลางสะดุ้ง
ฮะ
ไปบ่เป็นเลย คนถ่ายก็ไปบ่เป็น <laughs> โดดใส่เว้ย โดดใส่ไปบ่เป็นเลยเมื่อกี้ อีกบาทหนึ่งเอ้าสิได้ลาพี่น้องค่ำแล้วเดะ
ได้เวลาบ่ล่ะ
ก็สิได้ไปเฮ็ดข้าวกินแลงหั้นแหล้ว
บ่แม่นได้เวลาอยู่บ่ถ่าย
จัก
พี่น้อง ตัวงามเดะตัวส่ำนี้
ปลาเลนไฟตัวนั้นน่ะ โอ๊ยมืด
ตัวพอดีเลย
มืด
มืดก็พอได้อยู่ พอได้ถ่าย พอได้เบิ่งพอได้
มืดบ่เห็นนี่แหล้วล่ะเอ้ยบ่เข้าจ้อยปลากระแยงอีกแล้วพี่น้อง
ปลากระแยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวที่สอง แล้วก็คาคือเก่า
เบิ่ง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 โอ๊ยเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้
เอาไว้หั้นล่ะ
เอ้าได้อีกบาทหนึ่งพี่น้องเอ้า
เอาเลาไว้หั้นล่ะ
อีกบาทหนึ่งบาทหนึ่งค่ำแล้วพากันไปหากินข้าวแลงก่อนพี่น้อง นี่แหละเอาปลานี่ล่ะไปเฮ็ดกินข้าวแลงให้ยายเลาเฮ็ดให้กิน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอิหยังอิหยังอิหยัง
เอ้าแม่นหยังแม่นหยังอ้อมข้างอ้อมแอว เข้าบ่ล่ะ เข้าบ่ล่ะ โอ้ยก็ได้อยู่ดอกเอาโอเคพี่น้อง
เอาล่าซะก่อนมันค่ำแล้ว
ใส่ละปลากระแยงตัวนี้ไปแล้วพี่น้อง <laughs> เอาโอเคพี่น้อง
ไปละ
นกต่อจักบาท2บาทอยู่ดอกเอา ครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะแต่มันค่ำแหมพี่น้องพากันมาค่ำ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> ที่จริงอยากถ่ายยาวๆเลยล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อหยังเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวสิมาเบิ่งเดี๋ยวสิมาเบิ่งหมายนี่พี่น้องเบิ่งปลาเข้าดีอยู่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งดูอันที่ได้บาทสุดท้าย อุ้ยมืดคืออยู่พี่น้อง อุ้ยอีหลีอีหลี อุ้ย
ปลาตะเพียน
ล่าด้วยปลาตะเพียนงามอีหลี แต่ว่ามันมืด มืด
มืดบ่เห็นบ่หันอิหยังเลย
โอเคพี่น้อง